มาแล้ววันนี้ข้าวปั้นซูชิ ที่บอกจะทำให้ดู อะไร นี่เปิดกล่องก่อน ก็จะได้ทั้งหมดมามีทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 7 7 อันแล้วก็จะมีได้ ที่ฉีด แล้วก็ถ่านใส่ อันนี้มือใหม่นะคะ ฉีด ใส่ถ่านได้เลย ฐานหนึ่งถูกใส่เลยเทฟืด หรือเปล่าไม่รู้นะเทไปแล้ว เอ้ยขอกี้ เทเลยเทเลย แล้วอ่ะโอเคเริ่มทำข้าวก็เอาน้ำใส่เข้าไปเลย คลุกให้ดู ไงล่ะ ข้าว สูดลมหายใจก่อนเผื่อมีกลิ่นข้าว ไม่มีโอเคตอนนี้ข้าวเริ่มโอเคละ แล้วก็นี่เลยเอาข้าววางไว้ มาปะ หยิบ ไทยสไตล์ โอเคได้ข้าวแล้วนะเอาข้าววางไว้ ชวบชวบ อุ้ย สูดลมหายใจทีนึงเหมือนได้กลิ่นไข่ ท่านผู้ชมเอ้ยท่านผู้ชมเปลี่ยนคนอันนี้เป็นคอกี้นะคะอันนี้เอานอกเรื่องไม่ได้ เดี๋ยวซูชิต่อไปจะได้กินไหมเนี่ย เสร็จแล้วก็ทำการ คนเลย ค่ะ ทำการเกลี่ยให้มัน เข้าที่ โอเค เริ่มกันต่ออันนี้คือไข่หวานนะคะเทซองสีเหลืองเข้าไปแล้วก็คนๆเกลี่ยๆให้มันเข้าไปต่อไปเป็น ปลาดิบโอเคปลาดิบก็ทำเหมือนไข่หวานค่ะบีบน้ำลงไปก่อนเลย พอบีบน้ำเสร็จก็ตัดแชบๆ แล้วก็เทลงไปเลยอันนี้คือปลาดิบ เทชุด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  เสร็จแล้วก็ทำเหมือนไข่หวาน ก็คือเดี๋ยวจะคนแล้วก็เกลี่ยให้เป็นแนวเดียวกัน ตอน เกลี่ยก็พยายามทำให้แบบ มันเสมอกันเนาะ